สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ อ่า สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Ragnarok idle idle Adventure นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึง Artifact นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มี Gen หนึ่ง Gen สอง มาแล้ว และ Gen สาม จะรอเข้าอีก สิบห้า วันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีจะขออนุญาตบอกแต่ละอาชีพแล้วกัน แล้วก็จะบอกบอกว่าเราควรไปรอเปิด Gen สี่ เพราะว่าอะไรใช่ไหมครับ เอ่อ เดี๋ยวมีพูดทีละอาชีพเลยแล้วกัน อ่ะ เรามาเริ่มวิสาเลยดีกว่าครับ อันนี้ของ Gen หนึ่งนะครับ คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ดีกว่า ข้างบนอันนี้คือ Gen สองครับ ที่เพิ่งเข้ามา ส่วนข้างล่างเห็นป่ะ เอ่อ Gen สามอ่ะ ส่วนข้างล่างเนี่ยคือ Gen สามนะครับ ซึ่ง ซึ่งถ้าเกิดเราจะพูดตรงๆเนี่ย ตอนนี้ skill Advance น่ะ คือ skill skill สีแดงสอง skill เนี่ยมันยังไม่เข้าครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะรอเนี่ยหมีแนะนำให้รอ Gen สี่ Gen สี่ก็มันมันอีกไม่นานอยู่แล้ว ยังไงไงเดี๋ยวก็เข้านะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตขอให้ดูของ Gen สอง ก่อนแล้วกันนะครับ ของ Gen สอง เนี่ย Devil Strike เนี่ยถ้าเกิด Gen หนึ่งอ่ะมันจะอยู่ ห้า ดาว ซึ่งมันจะทำยากกว่า พอมา Gen สอง เสร็จแล้วเห็นไหม Devil Strike จะอยู่แค่ สี่ ดาว ซึ่งเพื่อนๆสามารถอัพง่ายขึ้น คือ Devil Strike ยิงแรงครับ แต่ว่าเออถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยอ่ะมันยากครับจะได้ สี่ ดาวเนี่ย มีก็แนะนำว่า Wizard เนี่ยในช่วง อันนี้เราพูดถึงสายฟรีสายเติมน้อยนะ เราพูดแบบคนเติมน้อยนะ ไม่ได้พูดแบบสุลต่านนะนะ ก็ทำแค่หนึ่งดาวครับ ทำเป็น Fireball เนี่ยทำทำเป็น Firebolt เนี่ยแค่หนึ่งดาวก็พอครับ อันนี้มีรีวิวให้ดูแล้วก็ยิงดอกหนึ่งประมาณล้านล้านห้าถึงสองล้าน แล้วแต่ เอ็ม แท็ก เพื่อนๆ แล้วก็มีในส่วนติดไฟเผาอีกดอกละแสนกว่านะครับ ก็ค่อนข้างแรงมาก อันนี้พูดถึงทำนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากทำของ Gen หนึ่งนะครับ ก็เข้ามาซื้อเลยครับ แต้มได้จากเรือเหาะ เรือเหาะส่งที่นี่นะครับ นี่เข้ามาส่งได้เลย ยิ่งเรือเหาะเลเวลเยอะ มันก็ยิ่งได้เยอะนะครับ ซึ่งการจะทำเนี่ย อันนี้มีแนะนำนะ จะซื้ออาชีพไหนของ Gen หนึ่งเนี่ย มีแนะนำให้ซื้อสามดาวครับ ซื้อสามดาวไปเพราะว่าเราจะได้ skill ถึงสามดาวเลย สมมุติถ้าจะปลดใช่ไหม สมมติเพื่อนๆซื้อมา เดี๋ยวเดี๋ยวมีทำให้ดูสักอันหนึ่งแล้วกัน เรื่องบางคนยังงงอยู่ใช่ไหม มีเอาแค่ถ้วยพอ <laughs> ถ้วยอัคนี เดอเดอดาดาพอละ ขี้เกียจ คือมันเล่นแค่นี้ก็พอครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะไปทำจริงรอ Gen สี่ทีเดียวจบเลย เอ่อ ของ Wizard หมีไม่มีหรอก เดี๋ยวไปลองอาชีพอื่นแล้วกันนะครับ เอ้ยแต้มหมีก็ไม่มีอยู่ดีนี่หว่า เออ Priest มีสามดาวนี่หว่า Hunter อ่ะเดี๋ยวลอง Hunter ดีกว่า Hunter มีถ้วยเหลือเยอะนะครับ อ่ะสมมุติถ้าเกิดหมีจะทำดาวขึ้นมาใช่ไหมอ่ะอันนี้พูดถึงอันนี้คือ gen หนึ่งนะ gen หนึ่งเพื่อนๆสามารถซื้อได้เลยเนี่ย เนี่ยคำถามมีคนถามหมีบอกว่าเราซื้อกล่อง gen หมีเพิ่งซื้อตะกี้นะ เราซื้อของในในร้านเนี่ยมันจะเป็น gen หนึ่งหรือ gen สองคำตอบคือ gen หนึ่งนะครับเนี่ยหมีซื้อให้ดูแล้วเห็นไหม มันได้แค่ gen หนึ่งนะครับ เนี่ยธนูรามานี่ก็ gen หนึ่งนะครับเนี่ย เนี่ย อันดับแรกเอาแบบพูดแบบเข้าใจง่ายนะอันดับแรกคือเพื่อนๆต้องดูก่อนว่า skill เนี่ยเราควรใช้ไหนคุ้มไม่คุ้มเอาแค่นี้พอครับไม่ต้องไปเปิด ไล่ gen หมดทุกอันไม่ได้นะถ้าอย่างนั้นสุลต่านเขาเล่นได้ถ้าสายฟรีสายเติมน้อยไม่มีทางนะครับ สมมุตินะ เออเดี๋ยวมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีพูดทีละอาชีพดีกว่าเดี๋ยวไม่งั้นงงแน่เอออย่างของ Wizard เนี่ยเราควรปลดแค่หนึ่งดาวก็พอครับการปลดหนึ่งดาวก็อย่างที่หมีบอกเพื่อนๆอาจจะไปเปิด Ark ก็ได้แต่คือถ้าเกิดเพื่อนๆจะเปิด Ark เนี่ยหมีแนะนำให้ไปเติมแพ็ก Master ครับ นี่นี่แพ็กนี้ Master มันจะให้เปิดชิ้นส่วนครับ artifact เนี่ยเยอะเลยเนี่ยอันเนี้ยที่หมีเปิดเนี่ยร้อยเจ็ดอันเนี่ยมาจากเออมาจากแพ็คของ Master หมดเลยนะหมีไม่ได้ใช้ทองเปิดเลยหมีจะบอกว่าไม่ควรใช้ทองเปิดมันไม่คุ้มครับบางทีเพื่อนๆอาจจะเปิดในนี้เอาก็ได้ถ้าเกิดคนที่อยากเปิดหมีว่ามันคุ้มกว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะใช้ทองเปิดนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆที่ไม่อยากมาลงทุนเลยไม่ไม่ไม่เปิดไม่เปิดเปิดแพ็ค Master แล้วก็ใช้ทองเปิดนะครับหมีก็แนะนำว่าจริงๆแล้วมันไม่ต้องก็ได้เพื่อนๆแค่แลกแลกตรงนี้พอใช้ของ gen หนึ่งยาวๆได้เลย ถ้าเกิดจะแลกก็ก็อย่างที่หมีบอกถ้าเกิดแบบเอาแบบเร็วๆเลยใช่ไหมเพราะว่า Wizard มันเร็วๆเลยเพื่อนๆก็ซื้อแค่หนึ่งดาวก็ได้ครับเนี่ยซื้อกล่องหนึ่งดาวพอมันเปิดระบบมาเสร็จใช่ป่ะเพื่อนๆต้องซื้อซ้ำอีกอันหนึ่งคือมันต้องเปิดดาวทีหนึ่งถึงใช้ได้แค่นั้นเองครับ เอาง่ายๆนะสมมุติอาชีพไหนอ่ะมันเพื่อนๆต้องดูก่อนว่ามันใช้ skill ไหนแล้วเพื่อนๆก็ปลดดาวนั้นก็มันต้องไล่ปลดหนึ่งดาวหนึ่งดาวก็ต้องใช้ของหนึ่งดาวสองดาวก็ต้องใช้ของสองดาวสามดาวก็ต้องใช้ของสามดาวสี่ดาวก็ต้องใช้ของสี่ดาวห้าดาวต้องใช้ของห้าดาวมันต้องไล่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 เปิดไปเรื่อยๆแค่นี้ครับจบ อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดกันเลยดีกว่านะครับว่าเออของใหม่มีมีมีอะไรดีบ้างนะครับ เรามาดูในส่วนของ Crusader นะครับ ของใหม่นะ ก็มี Spirit Light เพื่อนร่วมทีมถูกโจมตีสะท้อนความไอไอสะท้อนความเสียหายเนี่ยเหมือนตอนเราเลื่อนขั้น Spirit Light อันนี้หมีไม่ค่อยพูดดีกว่า เพราะว่าตอนเลื่อนขั้นมานี่ damage สะท้อนน้อยมาก แถมบางทีวิวิยิงมาเลือดก็ไม่ลดนะ ไม่โดนสะท้อนเพราะอะไรไม่รู้เหมือนกันมันยัง bug อยู่หรือปะอะไรไม่รู้งั้นอันนี้หมีไม่เชียร์ครับ ต่อไปในการปลดสามดาวเพิ่มไล่เหรอปกติ Earthshaker จะไม่มีนะครับ ไม่มี delay อันนี้มันเพิ่มไล่สองวิมันก็ทำให้เราเสี่ยงขึ้นนะ เพิ่มพลังป้องกันด้วย Defense M Defense สามพัน ของ Crusader อันนี้บอกไม่ได้ว่ะ แต่ถ้าเกิดมันมีไล่ขึ้นมาเท่ากับว่า เวลาเราใช้ skill Earthshaker มันจะทิ่มเลย ถ้าอย่างนี้มีไล่ขึ้นมาอาจจะโดนขัดได้นี่เพื่อนๆต้องดูความเสี่ยงให้ดีนะครับ ต่อไปเป็นในส่วน ห้า ดาว Earthshaker หากอยู่สถานะดุดันจะมีค่าสถานะต้านทานหมีมองว่าไม่คุ้มความรู้สึกหมีนะ แต่อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆ อาจจะเพราะว่าตอนนี้หมีไม่ได้เอา damage หลักเป็น Crusader แล้วแล้วด้วยแหละ Crusader ตอนนี้หมีก็มี damage ครับ แต่ไม่ได้มามาเป็น damage แบบจ๋าๆแล้วตอนนี้ damage จ๋าๆจะเป็น Ranger มากกว่านะครับ ถามว่าหมีคุ้มไหมหมีว่าไม่คุ้มครับ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อันนี้ Ranger เนี่ย แต่มันเป็นกระทานะเนี่ยมันเขียน Golden One อ่ะ Golden Win โอ้โห แม่งชื่อยัง bug อักษรอีโมไอเอารูปอาวุธแม่งยัง bug เลยอ่ะ ชื่อก็ยัง bug เลย ไหวไหมครับเนี่ย Ranger เนี่ยหมีบอกเลยนะ ไอ้ skill Arrow Shower เนี่ยเบามาก ต่อให้มันจะเพิ่ม สาม ครั้งแล้วติดคีย์ก็จริง แต่คือเอาไปใช้จริงเบามากนะ คือคืออันนี้หมีลองนะ อันนี้หมีให้ดูว่าหมีปลดแล้วเนี่ย นี่ Arrow Shower Last ลองไปอัพ เอ จี ไอ แล้วด้วย ไปลองแล้ว เอ จี ไอ ประมาณ ร้อยแปดสิบ นะครับ <laughs> ลงทีหมื่นกว่าๆในขณะที่ว่า Falcon Eye ยิงเปี้ยงทีเดียว ห้าหมื่น คีที สี่ห้าแสน ไม่ดีกว่าหรอครับหมีพูดถูกไหมเพราะนั้นหมีแนะนำทำถ้าเกิดจะเอา skill หมู่ Ranger แรงที่สุดหมีแนะนำนะ ปลด Ranger ให้ เก้าสิบเก้า ขึ้นไปครับ แล้วก็มาเลื่อนขั้น Falcon Eye เลยจบเลย แค่นี้แรงแรงโคตรๆยิงทีเดียวเปี้ยงเดียวหายกตี้อย่างนี้ชัวร์กว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆไปทำ Arc เลยนะเสียมันจะเสียทองเยอะนะครับ มันไม่ค่อยคุ้มอะหมีบอกหมีบอกจริงๆนะ แล้วก็ Ranger เนี่ยเพื่อนๆทำแค่หนึ่งดาวก็พอครับเห็นป่ะปลดแค่ Arrow Repel มันจะเพิ่มธนูเพิ่มขึ้นสามดอกอันเนี้ยยิงทีประมาณสามล้านสี่ล้านถ้าเป็นบอสอะนะ หรือว่าจะปลด Arm เอาไว้ พี วี พี ก็ได้แต่ไอ Arm นี่หมีเอาไปใช้ใน P ใน พี วี อี ไม่ค่อย work นะ damage ไม่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ใช้อันนี้แรงกว่านะครับ Crusader Ranger เออต่อไปเป็นส่วนพระเดี๋ยวหาพระไปนึงนะครับ ไม่ work อะถ้าทำหมีนะ แต่ว่ามันจะมีในส่วนไอ Rapid Shooting อันนี้อันนี้หมีบอกเลยเบา อย่าไปทำเลย Ranger ไปทำ gen สามหรือ gen สี่ดีกว่าเล่น gen สองอย่าทำครับวันนี้ไม่แนะนำเลยนะ ใช้ gen หนึ่งเหมือนเดิมไม่ต้องไปเสียเงินนะครับ พระอยู่ไหนวะเนี่ยมีหาพระตั้งนานแล้วไม่เจอวะอันนี้ใครวะเนี่ยเศษเหรอเศษไม่ได้เล่นไม่ขอบอกแล้วกัน พระนะครับ พระไม่ work เลย ไม่แนะนำให้อัพครับพระนี่หมีแนะนำนะทำแค่สามดาวพอแล้วครับทำแค่สามดาวไอ้นั่น Angel Blessing แค่นี้พอแล้วจบเลย แต่นี่มีมีมีแค่สองดาวอะ เอาเดี๋ยวแรกของพระมาแล้วกันอะ พระมันชื่อว่าอะไรวะหมีลืมชื่อแล้ว โอ้ เออนี่นี่ ถ้าเกิดจะทำจริงๆนะหมีหมีบอกเลยว่าตอนนี้ไม่รู้เอาไปทำอะไรนะครับสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยนะหมีแนะนำไปทำพระครับเนี่ย แล้วเพื่อนๆก็ไปปลดครับทีละอันเนี่ยเอาสามเอาสามดาวให้ได้เห็นป่ะได้ Angel Blessing แค่นี้พอแล้วแต่จริง Angel Blessing ของ Gen หนึ่งอ่ะมันจะดีนะตอนห้าดาวอ่ะแต่จริงๆหมีว่าสามดาวก็พอแล้วมันไม่ได้แบบ เวอร์วังอะไรมากอ่ะ อ่ะเสร็จแล้วเราก็ไปหาครับหนึ่งดาวมาใส่แค่นั้นเองหนึ่งดาวหาจากไหนใช่ไหมครับเพื่อนๆก็ไปปลดในนี้เลยอ่ะซื้อปลดเลยครับเนี่ยทีละอันทีละอันเลยแค่นั้นเองเนี่ยเห็นนะเนี่ยซื้อหนึ่งดาวมาปลดเนี่ยหนึ่งดาวเลือกอาวุธให้ถูกด้วยนะครับแล้วก็ปลดสองดาวแล้วก็ซื้อสามดาวมาปลดแค่นี้เสร็จแล้วจบแล้วหลักๆถ้าเกิดจะแลกเหรียญเนี่ยเอาแค่นี้ก่อนครับ แลกเหรียญเอาเอาอะไรบ้างใช่ไหมตอนนี้ถ้าเกิดเป็นสายฟรีสายเติมน้อยเอาเอาแบบตามหมีเลยก็เนี่ยปลดเนี่ย Arc หนึ่ง Arc หนึ่งเนี่ยซื้อซ้ำสองอันเอา Arrow Repel ปลดหนึ่งดาวแค่นี้พอแล้วครับจริงๆแล้วก็เป็นในส่วน Wizard Wizard ปลดเอ่อไฟโบไฟโบหนึ่งดาวแค่นี้เล่นได้แล้วจบแล้วสองแล้วก็ไปปลดพระแล้วก็ไปปลดพระ ปลดพระเอา Angel Blessing สามดาวแค่นี้พอแล้วครับแค่นี้จบแล้ว อ่ะเดี๋ยวหมีดูให้นะครับว่า Gen สามมีใครแต่ Gen สองหมีดูแล้วไม่มีตัวไหนน่าเล่นเลยวะ ถ้าถ้าจะมีก็ Crusader มัน Crusader นี่ก็บอกไม่ได้ว่าจะดีหรือเปล่าเพราะว่ามันไปบวกการไล่ด้วยไงอันนี้บอกไม่ได้นะครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วน Gen สามนะ Gen สามหมีว่า Wizard ดีเนี่ย แต่มันต้องมันมันจะดีคือหมีมองว่ามันต้องห้าดาวเพื่อนๆดูเห็นไหมห้าดาวเนี่ย มันจะได้ไอพีสันมันเอาไว้ พี วี พี มากกว่าไอพีสันเมื่อใช้จะไม่ถูกขัดจังหวะเลยเห็นไหมครับแล้วโอกาสส่งผลแช่แข็งเพิ่มขึ้นด้วยคือไม่ถูกจังหวะนี่ดีมากเพราะว่าถ้าเกิดไม่ถูกจังหวะเนี่ยฝั่งตรงข้ามจะโดนเราเปิดพอโดนไอพีสันเปิดก่อนฝั่งตรงข้ามจะไม่ได้ใช้ skill เลยเราแทบเราเราแทบ win rate เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะถูกไหมครับ เพราะนั้นถ้าเกิดใครอยากเล่น Wizard เอาไว้ พี วี พี อ่ะมีแนะนำนี่มัน skill พี วี พี ทุกอันเลยเนี่ยนะไอพีสันก็เพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้วก็เป็นในส่วนไอวอลเนี่ย skill สอง Evil Frozen เนี่ย เมื่อเป้าหมายหลักจะถูกแช่แข็งไม่สามารถโจมตีได้ห้าวินาทีโอ้ดีนะเหมือนเหมือน Gen สามเหมือนเอาไว้ พี วี พี ของ Wizard อ่ะต่อไปเป็นในส่วนพระนะครับ พระถ้าเกิด Gen สามดีหมีให้เอาแค่สามดาวพอเห็นปะ เซนเนี่ย skill เซนคือ Immortal Magnus ครับ ถ้าเกิดปลดสามดาวตรงนี้ได้ก็คือต้องมันจะบวกเห็นไหม Attack เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เอออย่างเงี้ยดี คือจริงๆหน้าที่พระมันเอามา buff พวกบวกโจมตีครับ ถ้าอย่างเงี้ยอันเนี้ยโอเค แต่คือตอนนี้เพื่อนๆต้องไปรอตอน Gen สามนะครับ อันนี้มีสมมุติถ้าจะทำใช่ไหม สมมุติพอมันเข้าเสร็จแล้วเพื่อนๆต้องไปเปิดในร้าน หาขวดอย่างนี้ให้ได้สักสามดาว หาของให้มันให้ได้สักสามดาว แต่ถ้าเกิดไม่ไม่ไม่ออกสี่ดาวห้าดาวไม่เป็นไรเพราะเราเล่นแค่สามดาวพอถูกไหมครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ไปหาเนี่ยปลดก่อนหนึ่งดาว สองดาวแล้วก็มาสามดาวแค่นี้ครับจบเลย แต่ถ้าห้าดาวมันจะบวกจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ดีนะ คือพระหมีมองว่าหน้าที่มันเอามา buff โจมตีมากกว่า อ่ะต่อไปเป็นในส่วน Ranger นะครับ Ranger มีคนบอกเยอะบอกว่า Gen สามดีแต่หมีก็ยังรู้สึกว่าไอ Arrow Shower เนี่ยถึงจะยิงเพิ่มเป็นห้าครั้งเนี่ยแล้วติดคีหมีหมีบอกไม่ได้ว่ามันแรงขนาดไหนวะเพราะว่าทุกวันนี้ที่ใช้ Arrow Shower เนี่ยเบามากนะเบาแบบ เนี่ยเบามากอะ่ะ ไม่รู้ว่ายิงเพิ่มอีกห้านัดเนี่ยมันจะแรงขนาดไหนอันนี้บอกไม่ได้จริงๆแต่คือ เราไม่ต้องเสียตังค์เลยบอกว่าเรามาเอา Falcon Eye เลื่อนขั้นตอนเก้าสิบเก้าแรงกว่าไหมจบเลยเปี้ยงเดียวหายทั้งตี้ แถมไม่ต้องไปเสียเงินไปปลด Gen สามด้วยมีพูดถูกไหมครับถ้าเพื่อนๆอยากเสียเงินนะ จะทำ arc จริงๆรอ Gen สี่ Gen สี่มันจะเป็น skill ไว้เนี่ยครับ skill สีแดงทุก skill เลยเนี่ย พวก Lord of Vermilion Thunder Prison เนี่ยเนี่ย Crusader Goliath มาไทอะไรพวกเนี้ยแล้วก็เอ่อ Ranger No Limit Falcon เพราะนั้นหมีบอกเลยครับไปรอ Gen สี่ไม่ต้องไปทำอันอันอันนี้พูดหมายถึงแนะนำสายฟรีสายเติมน้อยนะแต่ถ้าเกิดสมมติเอ่อใครอยากจะทำก็ทำไปก่อนได้แต่คืออันนี้หมีก็แนะนำตาม ฉบับสายฟรีสายเติมน้อยถูกไหมครับมันต้องคุ้มที่สุดลงทุนต้องคุ้ม ถ้าอะไรไม่คุ้มก็ไม่ค่อยแนะนำสำหรับหมีนะ เออ Gen สาม Ranger จะไปในทาง พี วี พี หมดเลยเนี่ย Arrow Shower Sunbreak ว่าอะไร มันเอาไปลงบัตรไพ่วะใน พี วี พี คิดไม่ออกว่ะ ไอแล ไอลาพีช Shooting นี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ทุกครั้งที่โจมตีถูกศัตรูจะยิงธนูลมสร้างความเสียหาย เอ จี ไอ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นี่เชื่อถือไม่ได้ อย่างไอ skill Arrow Shower แม่งก็เขียน เอ จี ไอ สองหมื่น คูณใช่ป่ะ พอเอาไปใช้จริงโคตรเบาเลย หมีว่าไม่ค่อย work ว่ะ เออส่วน Gen สามของ Crusader เนี่ย มันจะเป็นในส่วนหากอยู่ในฐานะทนทานจะติด คือไอ้ Barrier Impact เนี่ยก็คือ skill Smite แหละ ถ้าถ้าเลื่อนขั้นนะครับหากอยู่ในฐานะทนทานจะ stun ถูกเป้าคือมันเอาไว้ พี วี พี เว้ย เพื่อนๆนึกภาพออกปะเนี่ย ก็คือ Smite ปกติตีตัวเดียว หากอยู่ในฐานะทนทานก็คือเราอาจจะต้องใช้ skill ม่วง ขั้นหน้าอันหนึ่งก่อนถูกไหมครับ แล้วพอเราใช้ Smite เสร็จมันจะ stun เป้าหมายทั้งหมดเลย แต่เอาจริงๆแล้ว ถึงเราไม่ใช้ Smite ตี stun หมู่เนี่ยเราเออที่มันก็ตายหมดแล้วป่าวะหมีพูดถูกไหมเพราะนั้นหมีรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ความรู้สึกหมีนะ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆ ถ้าจะทำจริงไปรอ Gen สี่ดีกว่าครับ ถ้าทำมีนะ อ่าอันนี้มีสรุปทุกอย่างให้ฟังนะครับอ่ะอันนี้สรุปให้ฟังอีกรอบนึง artifact ของสายฟรีสายเติมน้อย Wizard Firebolt หนึ่งดาวพอครับ ถ้วยโง่ๆอันหนึ่งก็ได้หนึ่งดาวพอจบเลย ต่อไปเป็นส่วนของ Crusader ถ้าจะปลด Scarify ก็คือต้องเล่น Crusader สองตัวนะ ถ้าไม่เล่น Crusader สองตัวไม่ต้องไปเล่นครับ ไม่ไม่คุ้มเท่าไหร่ skill Blood Scarify คือท่าไหนค่านี้ครับ Blood Awake พอปลดเสร็จเนี่ย มันจะเป็นมันจะได้ค่า P Defense สามพันเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าวะ แต่ว่ามันให้เพื่อนร่วมทีมนะ ตัวเองไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ทำให้ smite แรงขึ้น ส่วนใหญ่เขาจะ combo กับ Crusader สองตัว ถูกไหมครับ เพราะว่าอีกตัวหนึ่งจะได้ แล้วมันก็เลยตบแรงแค่นั้นเองครับเขาเล่น Crusader ตัวเดียวไม่ต้องไปหาทำครับ มีลองแล้วไอ Holy Magnum Blade แม่งไม่ได้ <laughs> ไม่ work อ่ะอ่ะต่อไปเป็นในส่วน Ranger แนะนำแค่ปลดแค่หนึ่งดาว Arrow Repel พอครับ แล้วเดี๋ยวรวบรวมทองค่อยไปทำตอน Gen สี่ทีเดียวเชื่อหมี เราจะไม่เสียใจ เดี๋ยว Gen สี่เดี๋ยวมี skill ไอ้นั่นอ่ะ ของไอ้พวกแอกวานอ่ะ No Limit มันก็ควรจะทำหรือเปล่าว่า No Limit ยิงบอสแรงที่สุดในเกมแล้วอะถูกไหมครับ อย่างนั้นดีกว่า ส่วนพระก็อย่างที่บอกครับ ปลดแค่ สาม ดาวพอ Angel Blessing จบเลย เอาแค่นี้พอ ถ้าเกิดใครอยากประหยัดก็ตามหมีได้ แล้วค่อยไปทำ Gen สี่เดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่า อ่าเผื่อผู้เล่นมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ คืออันนี้ที่คือที่หมีทำนี่คือฉบับแบบสายฟรีสายเติมน้อยนะ แต่ถ้าเกิดเป็นสุลต่านเขาก็จะอีกแบบหนึ่งก็คือเขาสามารถเล่นได้ทุกคอนเทนต์ไง คือเขามีทองไม่จำกัดเขาทำได้ แต่ถ้าเกิดเป็นสายฟรีสายเติมน้อยเราต้องพยายามเลือกใช้จ่ายให้มันคุ้มที่สุดเกิดประโยชน์ที่สุดหมีพูดถูกไหมครับ แบบจ่ายอย่างอันเนี้ยมันไม่ได้จ่ายอะไรมากเลยเว้ยแค่ทุกคนก็ต้องเล่นเรือเหาะโหเรือแดงใครวะ โอ้โห <laughs> top save หมีที่หนึ่ง <laughs> ใครไปกล้าตีเขาบ้างเนี่ย เพราะว่าเราไปส่งเรือเหาะเราจะได้คะแนนตรงนี้ฟรีอยู่แล้วถูกไหมครับ เราก็สามารถเลือกได้เลย เนี่ยอย่างที่มีแนะนำหนึ่งดาวมันก็ซื้อเนี่ยเอาแบบประหยัดโคตรก็ไม่ต้องไปซื้อสามดาวก็ได้เนี่ยซื้อหนึ่งหนึ่งดาวกับหนึ่งดาวสองอันเล่นได้แล้วเห็นไหมอ๋อ Ranger ก็เหมือนกัน Ranger ก็ปลดสองดาวก็แล้วกันอะปลดสองดาว เพราะว่ามันจะได้ส่วน skill arm ด้วยประมาณนี้นะครับ อ่ะขอให้คนเล่นเกม Ragnarok idle adventure อย่างมีความสุขนะครับ อ่าแล้วเจอกันนะครับ